ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะฮะการแสดงเพื่อที่จะรณรงค์งดเหล้าของสสสแล้วก็ทางตำรวจนครบาลในการรณรงค์ที่จะคนเนี่ยไม่ให้เขาเรียกว่าดื่มสุราขณะขับรถด้วย
ครับ เพราะว่าช่วงสงกรานต์นี้มีกันเยอะนะครับ
ครับ
ทั้งคนขับบางทีหรือว่าคนซ้อนเล่นน้ำกระบะข้างหลังเนี่ยโอ้โหเจอเยอะมากดื่มไปใช่ไหมฮะสาดน้ำไปก็มีใช่ไหมฮะอันนี้ก็รณรงค์เพราะว่าปัญหาหนึ่งเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนที่อาจจะขับรถชนก็ได้
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือตกรถอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะก็เป็นไปได้
อืม นะฮะ วันนี้ก็มีการแสดงละคร
ครับ
นะฮะบริเวณสี่แยกรัชโยธินเลยเดี๋ยวไปติดตามบรรยากาศในงานนี้กันดูเลยครับ
ครับ
รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้า
สวัสดีครับ เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ อ่าเรียกผมในข้อหาอะไรครับ อะไรครับ
แข้งฉีกขา
ฮะ
เขาเรียก
ดื่มดื่มสุราขณะขับรถครับ
นี่ผมนั่งสอนหาครับ ผมไม่ได้ขับเลย เนี่ยนี่แล้วเพื่อนผมใส่หมวกกันน็อกมีใบขับขี่
ขออนุญาตดูใบขับขี่หน่อยครับ
ขอ แล้วแล้วผมผิดตรงไหนก็เที่ยวสงกรานต์นิดๆหน่อยๆไปเลยครับ
มีกฎหมายใหม่มานะครับ
อะไรครับกฎหมายยังไงผมไม่เข้าใจทุกปีผมเล่นทุกปีผมนั่งผมดื่มไม่เห็นมีใครว่าผมเลย
ปีนี้มีใหม่ครับ
ฮะ
หมายออกมาใหม่เลย ห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ขณะ รถอยู่บนทางครับ
บนถนนบนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้
บนมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ครับ
ดื่มอย่างนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ครับไม่เป็นไร ดื่มมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเรียกแท็กซี่เรียกสามล้อก็ได้ขอบคุณมากครับพี่นนท์อ่ะสามล้อสามล้ออยู่ไหนอ่ะ
ครับครับครับ
ไปเลยผมอยากไปเที่ยวสงกรานต์แล้วนะ ไม่เป็นไรนะเฮ้ยผมไม่ไปก็ได้ครับผมขับตรงนี้ไม่ได้
ฝากไว้ใช่ไหมครับ
ครับฝากไว้หน่อยนะครับไปนะครับโอ้โหพี่ทำให้ผมเนี่ยเสียบรรยากาศการเที่ยวสงกรานต์มากเลยนะ ไปนะไปครับ อ่าตรงๆครับอ่า โอเค เฮ้ยครับเดี๋ยว ตำรวจไม่ให้ผมขับรถต่อไปผมเหมาพี่ไปเที่ยวสีลมได้ไหมครับ
สบายครับไปได้เลยครับ
เฮ้ย ขึ้นรถเลย
เดี๋ยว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 ดื่มเหล้าไม่ได้นะมีกฎหมายใหม่แล้ว
เอา อะไรครับพี่
กดถือกระป๋องเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้มีกฎหมายใหม่เดี๋ยวผมโดนจับด้วยไม่มีโดนจับคนเดียว
เนี่ยพี่พี่เป็นใคร
ผมเป็นคนขับรถสาธารณะ
พี่เป็น ใช่แล้วผมเป็นลูกค้าถ้าพี่ไม่รับผมพี่ครับตำรวจจับเลยเขาไม่ยอมรับลูกค้าพี่ จับได้ไหม
จับพี่เขาไม่ได้ครับเพราะว่าพี่ดื่มเหล้าอยู่ครับขณะนี้ครับ
โอ้ นี่ทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะพี่ ดื่มบนรถแท็กซี่ก็ดื่มไม่ได้ตุ๊กตุ๊กก็ไม่ได้เหรอ
ได้ครับไม่ได้
ไปดื่มไปดื่มที่บ้านนะ
ไม่เป็นไร โอ้ยแล้วเพราะงั้นดื่มรถแท็กซี่ก็ไม่ได้ เนี่ยผมมีเพื่อนมารับมาเลยเราไม่ต้องห่วงเพื่อนผมมีเยอะโถ นานๆทีสงกรานต์เป็นอะไรกันทั้งหนาโอ้โห
พี่แท็กซี่ขอบคุณครับ
โอ้โห อะไรอย่างนี้ อ้าวมาแล้วเพื่อนขอตรงนู้นมาเลยมาเลยมาเลยอย่าช้าโธ่ เนี่ย นี่ได้งั้นผมก็หมดสนุกอะไรสงกรานต์แบบเนี้ย ผมโดนจับจริงๆเหรอพี่
โดนจับครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามีเพื่อนไม่ต้องห่วงโอเค ไปหัวยังไอ้เสียงดังหน่อยเพื่อน ฮ่าฮ่า เต็มที่
ผมไม่ขับแล้วผมก็ดื่มได้ใช่ไหม
นะ ฮะ
ผมไม่ได้ขับรถแล้วเนี่ย
เต็มที่ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องแค่นี้พี่เคลียร์ได้อ่าไม่ต้องห่วงเลยอ่ะมามา ทางนี้เลยนะเลยครับ มาแล้วโอ้โหมันมันแบบนี้สิมันต้องสงกรานต์ฮะมันต้องเติมนิดเติมหน่อยอันนี้ไงอ่ะคนนี้ โอ้โห มาแล้วมาแล้วโอ้โห เต็มรถเลยอ่ามามาจอดจอดจอดลงก่อนมา มาเลยลงมาเลยอ่าสาวๆมาเลยเลยเลยมาเลยนี่นี่นี่ จ้ะ มาแล้วพี่พี่มากเองพี่มากอ่า หายเยอะหายห่วงนี่เดี๋ยวรับพี่ขึ้นไป เที่ยวด้วยคนนะ
เอาก็ตั้งใจมารับพี่ละค่ะวันนี้
อ่าใช่ไหม
ใช่แล้ว
รถกระบะมีเพียบไหม
โอ้ยเราเบียร์พี่อะ
อ่างั้นผู้หมวดผมลาแล้วครับผมไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนนะครับไปขึ้น
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไปไม่ได้ครับ
ขึ้นก่อนครับ อ้าว
ตัวเองทำไม
ทำไมล่ะครับ
ถึงจะ ถึงจะนะถึงไปไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีกฎหมายมันเหมือนกันครับ
เอา
ใช้กฎหมายเดียวกันครับเมื่อกี้ครับห้ามดื่มรถห้ามดื่มเหล้า
ครับ
บนทางครับในกระบะรถก็ห้ามดื่มครับ
โอ้โห ดื่มบนรถกระบะก็ไม่ได้อีก
ไม่ได้ครับ
แต่ทำไม
ถ้าไม่ดื่มเหล้าบนรถมันจะสนุกเหรอคะ
ฉันมาสงกรานต์นานๆทีปีหนึ่งมีหนเดียวเอง
ไม่ปีหนึ่งมีหนเดียวแล้วก็ใครๆก็มาทำทั่วกันประเทศแล้วทำไมอยู่ๆมาจับพวกหนูล่ะคะคุณตำรวจ
ใช่คุณตำรวจคุณไม่รู้เรื่องพวกเราไปกันอย่างเดียวอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับอย่าเพิ่งไปครับไปไม่ได้ครับไปไม่ได้ครับ
อ้าว ทำไมไปไม่ได้อีกอะครับ ฮะตกลงจะให้ผมไปคุยที่ไหนคุณตำรวจ
เชิญคุณไปเที่ยวที่ฮ่องกงดีกว่าครับ
ไปไปเที่ยวฮ่องกง
ฮะฮ่องกงฮ่องกงเหรอฮะฮ่องกง
เอ้ย
ไปที่ฮ่องกงเหรอไม่ได้ไปสีลมเลยเนี่ย
ไม่ใช่แล้วห้องไม่ไปประเทศฮ่องกง มันเป็นคุก
อ้าวครับเชิญไปคุยกันที่โรงพักครับ
โอ้ ยสงกรานต์ปีนี้ หมดแน่เลยต้องไปคุยที่โรงพัก จะดื่มบนรถนะครับจะตัวเหมือนผมไป ไปโรงพักโอ้ย สวยเลย
นะฮะซึ่งกฎหมายห้ามดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนรถขณะอยู่บนทางเนี่ยเป็นกฎหมายที่ออกตามความในมาตราที่สี่นะฮะ
ครับ ครับ
ซึ่งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีบทลงโทษก็คือจำคุกไม่เกินหกเดือนนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลยโดยมีผมเอ่อมีผลนะฮะใช้ตั้งแต่วันที่แปดสิงหาคมปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งเห็นว่ากฎนี้เนี่ยยังครอบคลุมไปถึงทางร่วมทางข้ามทางแยกด้วยท่านผู้ชมครับรวมถึงฟุตบาทด้วยดังนั้นเนี่ยการจอดรถริมฟุตบาทแล้วตั้งวงดื่มบนรถเนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายเช่นกันนะฮะ
ครับ แต่เรื่องของรถเนี่ยนอกจากรถไฟหรือว่ารถรางแล้วเนี่ยครับ นอกจากนั้นที่ถ้าเกิดว่าขึ้นชื่อว่ารถเนี่ยคือห้ามหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่รถสามล้อแท็กซี่โดยสารเมื่อกี้เนี่ยทั้งผู้โดยสารหรือว่าผู้ที่เป็นผู้ขับขี่เองเนี่ยก็โดนเหมือนกัน แต่จะมีอยู่ยกเว้นอยู่อย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่าผู้ขับขี่เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะร่วมด้วย หรือว่าไม่มีพฤติกรรมที่จะสนับสนุนการดื่มเนี่ยก็จะรอดพ้นนะ
อืม
คือถ้าเกิดว่าคนที่เป็นคนขับเนี่ยขับอยู่ แต่ว่าคนข้างหลังเนี่ยเล่นน้ำสาดน้ำกันมีเบียร์ดื่ม ไปซื้อเบียร์มากระป๋องหนึ่งแล้วก็วิ่งขึ้นมาบนกระบะข้างหลัง อันนี้คนขับไม่รู้เนี่ยคนขับถือว่าไม่ผิดนะถ้าเกิดตำรวจจับ
อืมนะฮะก็เห็นว่ามีการรณรงค์แผ่นป้ายในจำนวน
อืมครับ
หนึ่งพันห้าร้อย ผืนนะฮะ
ครับ
สติกเกอร์อีกกว่า ห้าหมื่นชิ้นครับ
นี่นี่นี่คุณวรพันธ์ผมมีสติกเกอร์ตัวอย่างนี่ครับ
อืม นะฮะ
อันนี้
นี่ครับ
อันนี้เป็นสติกเกอร์รณรงค์ห้ามดื่มสุรานะฮะในช่วงสงกรานต์ซึ่งเรื่องของการห้ามดื่มครั้งนี้ก็แม้แต่ขายนี่ก็ห้ามขายนะฮะ
ครับ
เรื่องของอาการดื่มสุราเนี่ยบางคนนี่ตั้งแต่ช่วงปีใหม่แล้วผมเห็นรถบางคันติดไว้เนี่ยนะฮะห้ามดื่มเหล้าในช่วงวันปีใหม่ ติดไว้ที่กระจกรถเนี่ยแหละ แต่ว่ารถนี่ผมเห็นขับที่สายไปมาเหมือนกับเมาสุราอยู่
ก็เห็นว่าสถิติเนี่ยเฉลี่ยนะสามปีที่ผ่านมาเนี่ย
เออ ครับ
มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงสงกรานต์แล้วก็มีผู้เสียชีวิตนะฮะเฉลี่ยแล้วเนี่ยถึงสิบรายแล้วบาดเจ็บเนี่ยอีกไม่น้อยเลยนะครับก็รณรงค์กันหน่อย
ครับ ใช่ ครับ
นะฮะอ่ะไปอีกข่าวหนึ่งครับไปที่ที่ไหนนะคุณอังกูลชาวบ้านสะท้อนปัญหาตึกเจ็ดชั้นใช่ไหม
อ่าใช่เมื่อช่วงเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมาครับมีเหตุการณ์เนี่ยอพาร์ตเมนต์เจ็ดชั้นนะฮะที่อยู่บริเวณด้านหลังของห้างเซียร์รังสิตนะครับจังหวัดปทุมธานี ปรากฏว่าเกิดทรุดเอียงครับจนทำให้มีประชาชนที่เขาอาศัยอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะฮะก็คือหมู่บ้านภูมิลินเขาบอกว่าอยู่ห่างประมาณ ยี่สิบ เมตรนะเป็นหลังเป็นหมู่บ้านที่มีบ้านเรือนอยู่ประมาณ สามร้อย หลังคาเรือน ปรากฏว่าชาวบ้านเขากลัวกันมากว่าไอ้ตึกที่มันทรุดเนี่ยมันจะถล่มมาทับบ้านของพวกเขาทีนี้เนี่ยนะครับเป็นปัญหาใหญ่เลยเรื่องของโครงสร้างของตึกใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็เหตุอาชญากรรมถ้าเกิดว่ามันเกิดทรุดขึ้นมาเนี่ยเรื่องของความเสียหายนี่มากแน่นอน
นะฮะ
แต่ว่าคุณคุณวัชราตาคำเนี่ยได้ไปทำรายงานพิเศษมา
ครับ
ชิ้นนี้ยังไงลองไปติดตามรายงานชิ้นนี้กันดูครับ
เกิดเหตุมันก็กระทบอยู่แค่นี้มั้งทางรถไม่ไม่อะไร
ฝั่งฝั่งนู้นเขาก็ผวาเหมือน
มีค่ะมันก็ มัน
ก็ไม่เป็นไรถ่ายมาแล้วกัน
กันค่ะ
เพราะ
ได้
นะ
ว่ามันตอนตอกนี่มันรันกันหมด
มันมีช่องลมอืม
เออ
มันตอกนี่มันก็รันกันหมดเพราะมันไม่ได้ไกลมาก
โอเค
มันมีช่องว่างเนี่ยระหว่าง
แล้วว่ามันเป็นที่
ถ้าคิดว่าอาจ
นี่มันเป็นโครงสร้างเบานะคะได้
ผลกระทบก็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 ถ่ายรูปมาให้ผม
ที่นี่เป็นเป็นโครงสร้างเบาพออะไรนิดนึงมันก็ไป
ชาวบ้านหมู่บ้านภูมิรินทร์กลุ่มนี้สะท้อนปัญหาที่พวกเขาได้รับจากการเอียงตัวของอาคารที่พักอาศัยรวมเจ็ดชั้นจำนวนเจ็ดสิบเจ็ดห้องซึ่งตั้งอยู่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านรังสิตโดยเฉพาะนางปราณีชานรงค์ประธานหมู่บ้านบอกว่าอยากให้เทศบาลหรือเจ้าของโครงการเข้ามาให้ข้อมูลเกี่ยวกับความปลอดภัยแก่ชาวบ้านมากกว่านี้และอยากให้มีความชัดเจนเกี่ยวกับการดูแลปัญหาดังกล่าวเพราะชาวบ้านมีความหวาดกลัวเรื่องความปลอดภัยด้านชีวิตและทรัพย์สิน
เบื้องต้นน่ะจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างในเรื่องของ ผลกระทบเรื่องจิตใจ ใช่ไหมคะเพราะตอนนี้เรื่องการความเสียหายยังไม่ได้รุนแรงแต่ว่าก็เราเฝ้าระวังอยู่ว่ามันเกิดจะเกิดยังไง
ในเรื่องของด้านบ้านอะไรมันก็ยังไม่ได้รับผลกระทบอะไรแต่ว่า ในเรื่องน่าจะแบบตกใจอะไรเงี้ยครับหวาดระแวงเออน่าจะเป็นหวาดระแวงอะไรเงี้ยนอนไม่หลับอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันจะ ล้มมาตอนไหนอะไรเงี้ยครับ
หลังเกิดเหตุทุกคืนเวลา ยี่สิบนาฬิกาชาวบ้านก็จะจับกลุ่มประชุมร่วมกันวางแผนรับมือกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหากตึกเจ็ดชั้นที่เอียงเอ็นเกิดการทรุดตัวลงมาโดยสิ่งที่ชาวบ้านเป็นห่วงมากที่สุดคือเรื่องของฝนฟ้าอากาศเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อตัวตึกและบ้านของประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งอยู่ห่างจากโครงการก่อสร้างไม่ถึง ยี่สิบ เมตร
ข้อเท็จจริงไม่มีใครรู้เลยว่าจะให้เป็นยังไงนะคะต้องขอคนกลางนะคะมาเป็นเป็นเป็นผู้นำให้เราละ ต่อให้ประธานนิติก็ไม่พอเพราะว่ามันคือภายในเราต้องการภายนอกที่เข้ามาบอกเราหน่อยว่า จะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ คาดว่าเป็นงี้ขอขอสิ่งสิ่งชัดเจนหน่อยนึง
ยังไม่รู้ว่าทางทางเนี้ยค่ะจะติดต่อเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้กับเราหรือเปล่าเรายังไม่มีความรู้อะไรทางด้านว่าตึกเนี่ยจะทำยังไงจะยุบยังไงจะแก้ไขให้เรายังไง
รองนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคูคตบอกว่าตึกเจ็ดชั้นสองหลังนี้เป็นของบริษัทดอนเมืองแกรนด์พลาซ่าจำกัดขออนุญาตก่อสร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตามใบอนุญาตเลขที่ หนึ่งหกสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มีพื้นที่ทั้งหมด สี่พันสี่สิบสอง ตารางเมตร โดยการยื่นขออนุญาตนั้นถูกต้องทุกอย่างตามกระบวนการก่อนจะตอกเสาเข็มเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเริ่มก่อสร้างอาคารช่วงเดือนเมษายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าส่วนอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อาคารเกิดการทรุดตัวนั้นน่าจะเกิดจากการคำนวณจำนวนเสาเข็มรับน้ำหนักของโครงสร้างผิดพลาดจากบริษัทผู้รับเหมา
ส่วนของเทศบาลการขออนุญาตนะครับก็ เทศบาลก็ตรวจสอบตามแบบนะครับและก็พื้นที่ที่ขออนุญาตครับมีการก่อสร้างถูกต้องหรือไม่ เป็นเขตห้ามก่อสร้างหรือไม่นะครับแต่การตรวจสอบแล้วก็เป็นสามารถจะก่อสร้างเป็นอาคารที่พักอาศัยรวมได้ครับ
เบื้องต้นทางเทศบาลคูคตได้เข้าไปพูดคุยกับชาวบ้านเพื่อรับทราบปัญหาและตรวจสอบความเอียงของตัวอาคารทุกหนึ่งชั่วโมงว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือไม่ซึ่งก็ยังไม่พบการเอียงตัวของอาคารเพิ่มเติมพร้อมตรวจสอบการบวมตัวของถนนที่ติดกับหมู่บ้านภูมิรินทร์แต่ก็ไม่พบการบวมตัวของถนนแต่อย่างใด นอกจากนี้ได้นำนั่งร้านและผ้าใบความสูงเท่าตึกหกชั้นมาติดตั้งโดยรอบป้องกันเศษวัสดุร่วงหล่นจากตัวอาคาร บุญมีหยุบแก้วถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
คือตอนนี้ชาวบ้านกลัวมากเรื่องของฝนฟ้าถ้าเกิดว่าตกขึ้นมาเนี่ยนะฮะมันอาจจะทำให้เกิดดินตรงนั้นเนี่ยที่มันทรุดอยู่แล้วทรุดลงไปอีกแล้วก็เกิดการสไลด์ตัวทีนี้เนี่ยทาง
ครับ อืม
ทางเจ้าหน้าที่ของทาง บริษัทที่ก่อสร้างเนี่ยครับก็ถูกกำชับมานะฮะตอนนี้บอกว่าให้ติดตั้งเรื่องของสแลนนะฮะที่จะมาคุมอาคารเพื่อจะป้องกันเวลาที่ถ้าเกิดมันเกิดพังลงมาจริงๆเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยป้องกันในเรื่องของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นโดยรอบได้
ครับอ่ะถึงจุดอันตรายซอยเปี่ยวครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาผมพาท่านผู้ชมไปสำรวจที่บริเวณถนนลาซาน
ครับ
ยี่สิบสี่ นะฮะก็เป็นจุดที่ชาวบ้านบอกว่าเหตุอาชญากรรมวิ่งราวทรัพย์กระชากกระเป๋าเยอะเหลือเกิน
ครับ
นะฮะผมไปสำรวจมา
อ่า
ก็เดี๋ยวไปติดตามกันกับป๊อกซอยเปี่ยวนะฮะแต่วันนี้เราสองคนแล้วก็ทีมงานนะฮะขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ครับ ครับพบกันใหม่ในช่วงสัปดาห์ต่อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาสำรวจนะฮะภายในถนนลาซานซอย ยี่สิบสี่ ครับซึ่งสามารถทะลุเข้าออกถนนแบริ่งได้และเป็นจุดที่ชาวบ้านบอกเขาว่ามีเหตุอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะเหลือเกินครับวันนี้มาติดตามซอยนี้กับผมครับ
ส่วนใหญ่ก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาวนนะแล้วก็มากระชากสร้อยกันไง
กลางวันกลางคืนพี่
มีทั้งกลางวันทั้งกลางคืนน่ะ แต่มันมันจะสังเกตตอนที่ว่า รถช่วงรถโล่งๆอ่ะมันจะทำกัน
แล้วรถก็วิ่งไวด้วย
รถมันวิ่งไวซอยนี้รถวิ่งไวสิบล้อก็เยอะ
รถใหญ่วิ่งอ่ะ
เออ
รถใหญ่วิ่งเยอะ
ส่วนใหญ่เหตุลักษณะจะเป็นไงกระชากกระเป๋าวิ่งหรือว่าวิ่ง
กระชากสร้อย กระเป๋าไม่ค่อยกระชากหรอกมันเห็นใส่สร้อยมันขี่มอไซค์มาคู่กันกระชากเลย กระชากแล้วมันก็หนีไปเพราะมันลัดได้ไง
คือสาเหตุที่เกิดเพราะอะไรที่มันเกิดเหตุในซอยเราบ่อยอะพี่
น่าจะเป็นซอยมันมืดเลยแหละแล้วก็มัน แบบเป็นทางลัดไง มันต้องน่าจะใส่ฟงใส่ไฟแล้วเยอะหน่อย
ที่พี่บอกว่าไฟมันก็ข้างทางมันก็พอปะ
ไม่พอหรอกมันไม่สว่างนะพี่ดูดูเลยมันไม่สว่างเลยไฟมันอยู่ข้างบนนู่นน่ะมันสูงเกินไง
อืม
เวลาเนี่ยอย่างไฟอย่างไฟพวกเนี้ยมันสูงเกินแล้วเวลาส่องมันก็มีแค่นิดเดียวถ้าถ้าพวกนี้ปิดไฟหมดปิดไฟหน้าร้านหมดเขาก็ไม่มีไม่เห็นละมืดเลย
ถ้าร้านพี่ปิดตอนนี้ก็
ใช่มืดเลยแถวนี้มืดทั้งซอยทั้งซอยเลยแล้วก็มันจะส่องมันสว่างมันมองไม่เห็น
มืดเลย
แสงสว่างไม่พอ
เห็นพี่บอกว่าตำรวจก็มาแต่ส่วนใหญ่จะแค่มาตั้งด่าน
ตั้งด่านจับ
ไม่ตรวจ
ไม่ตรวจหรอก
ควรแก้ไงดีพี่ว่าปัญหานี้ครับ ปัญหาในซอยเรา
ตรวจ
คนต่างด้าวอย่างเดียว
ตรวจต่างด้าวอย่างเดียว
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่บริเวณกลางซอยนะฮะจะสังเกตได้เลยครับว่าเสาไฟหรือว่าแสงสว่างบริเวณข้างทางนะฮะจะอยู่ถึงข้างบนฮะจากที่ผมเฉลี่ยเนี่ยมีความสูงจากพื้นถนนไปถึงข้างบนเนี่ยประมาณถึงแปดเมตรเลยนะฮะซึ่งทำให้ไฟไม่ส่องสว่างเพียงพอตลอดทั้งเส้นเลยฮะซึ่งเสาไฟขนาดนี้จะเป็นเหมือนกันหมดนะฮะไปจนถึงจากปากซอยลาซานยี่สิบสี่ไปจนถึงแบริ่งนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดคือเป็นปัญหาหนึ่งที่ต้องรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนครับ
เพราะผมในหมู่บ้านนี่ มันไม่มีไฟก็ ขอกันอะ แต่ละบ้าน ไม่ต้องเก็บไฟทางให้ช่วยกันติดกันทุกบ้านไปเลยให้มันสว่าง เพราะรถจอดอย่างเงี้ย ขณะจอดอย่างงี้นะทำงานอยู่อย่างเงี้ย มันขโมยยางอะไหล่ได้เลย ผมก็ขายของเงี้ยภายในไม่ถึงห้านาทีมันเอาออกไปเลย
โอ้
<laughs> ตามไม่ทัน
ขโมยยางอะไรก็เกิดขึ้นกระชากสร้อยทองก็เกิดขึ้น
การขโมยยาง เกิดขึ้น
โอ้
ก็เลยเนี่ยต้องบ้านนี้ต้องขอติดไฟแล้วก็บ้านนี้ก็ติดไฟมาด้วย
อืม
เพราะ รถเราจอดไว้ด้วยกลางคืน
และทั้งหมดนี้ครับคือปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นภายในซอยแห่งนี้ไม่ว่าจะเป็นการกระชากกระเป๋าวิ่งราวทรัพย์รวมไปถึงขโมยยางอะไหล่กับรถที่จอดอย่างภาพที่เห็นอย่างนี้นะฮะจนชาวบ้านต้องมีการนำไฟมาติดตั้งเองเพื่อป้องกันเหตุนี้ที่อาจจะเกิดขึ้นอีกครับรวมไปถึงชาวบ้านก็อยากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำการติดไฟเพิ่มเติมรวมไปถึงมีการหน่วยงานนะฮะเข้ามาตรวจตาตลอดครับเพื่อลดปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดและจะทำให้ซอยแห่งนี้น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับจากกิจพรหมจารีถ่ายภาพวรพันธ์สุขแก้วรายงานครับ